สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับ จากประเทศเวียดนามนะ จะออกทุกๆวันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ หกโมงเย็นของเวลาประเทศไทยนะก็ประมาณนี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาใหม่นะครับฝากฝากกดติดตามด้วยนะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับร่ำร่ำรวยรวย ที่สำคัญก็คือสุขภาพนะครับต้องดีนะ มีเงินสุขภาพก็ดีด้วย ถ้าเกิดสุขภาพไม่ดี แต่มีเงินก็ยังพอบรรเทานะอืม แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเงินก็ไม่ดีอีกก็ไปใหญ่เลยประมาณนี้ <laughs> ก็ให้ระมัดระวังนะครับรักษาสุขภาพตัวเองด้วย บอกแต่คนอื่นตัวเองก็เหมือนกันเลยเนาะ ตัวเองก็ ไม่สบายเหมือนกันประมาณนี้มีโรคประจำตัวตามวัยนั่นแหละประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ให้ท่านชมลุ้นลมเพื่อฝึกสมองเป็นหลักนะครับเป็นหลักนะอ่าประมาณนี้อ่า อ่ามาชมกันเลยชมกันเลย ชมกันเลยนะครับอืม ฮานอยปกตินะ ตามนี้นะครับตามนี้เนาะขอให้ทุกท่านเฮงๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ